สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า ลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบ ยาวสามเมตรสูงเมตรหนึ่ง เป็นรุ่นดำค่ะ ขนาดของกระทะเป็นกระทะขอบสิบห้าเป็นกระทะไม้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ ใส่เผาของกระบะค่ะสามารถบรรทุกได้สามตันเคิงถึงสี่ตันบ่เกินนี้ รถลูกค้าเป็น ยันมาค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งสีเหลืองขาดดำค่ะ ช่วงล่างใส่เหล็กล่างน้ำหนาสี่เสริมด้วยล่างน้ำหนาสามจ้า เอฟ ซี คนใดที่ยังบ่ทันได้มีใส่กะให้โทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เลยจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งค่ะ คันนี้เปิดขางได้จ้าสองขางแล้วก็ด้านท้ายได้แล้วก็ถอดล่าวบนได้ ช่างบอยเพิ่นจะเน้นให้ พ่วงทุกคันที่ที่ส่งลูกค้าค่ะจะให้มันเสมอกับข้อลากรถไถลูกค้าค่ะคันนี้มันจะอยู่ต่ำจักหน่อยเพราะว่ายี่ห้อยันมาข้อเราสิอยู่ต่ำไหมค่ะต้องต่อ หลายชั้น
อันนี้มันเป็นสิ่งอะไรตรงนั้นเด้อ ดึงออก
ช่างบอยเพิ่นกำลังบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ
ในปรากฏละ
คันนี้มีหมวกมีบันไดแล้วก็มีกล่องเครื่องมือให้ค่ะ สีเหลืองก็งามเด้จ้าเหลืองแบบ เหลืองดอกคูณเนาะ อีสานบ้านเฮาก็จะรู้ว่าดอกคูณคือดอกอิหยัง
อันนี้เวลาเราจอดที่ ที่โล่งๆนี้นะ เราทำความสะอาดไว้ดีแล้ว เพราะว่าการเป็นสนิมเนาะน้ำมันขัง เข้าของ
เดี๋ยว เวลาเราเปิดขางเราต้องเอาดำลงก่อนค่ะบ่ซั้นมันจะติด แม่น ราวบนก็ถอดได้ ถ้าเกิดบ่อยากเอาไปนำก็เอาไว้บ้านก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเอาราวบนออกอ่ะใส่มันสำปะหลังได้สองตันแปด
พอ
เออ สูงขึ้นแล้วก็
มันมันกลัวมันจะติดลอกไงเอาเชือก
จะต้องเดิน เออสี
เวลาเวลา
ผูกไปเลย
เออเชือกอะ
ดำ
แม่เชือกผูกตัว
ยังว่าสี
เวลาดำตกบนสลักถ่ายออกแบบนี้ค่ะเวลาเขาดำมันก็สิดันออกมาสไตล์แบบรถสิบล้อ
มีผ่อนคลายกัน
นี่กระบะข้างในสีดำ สวยดีค่ะ ดำเหลือง ถอดได้หมด จริงๆอะฟ้าฟ้าข้างก็ถอดออกได้นะ มันสิมีกิบ
คนอะไร
ขนทุกอย่างมันสำปะหลังข้าวอ้อย
คุ้ม
ไอ้ฝนไอ้ที่มาแล้ว
คนได้เบิดเลย คนได้ฮอดไม้ยูคาจ้า
เออขนทุกอย่าง ปลูกอ้อยยักสิบกว่าไรเนี่ย อืมไม่รู้ว่าอยู่เป็นราคา
จะขนอ้อยได้เอานี่ออกไหมบอ
เออเอาด้านหลังออกเพราะอ้อยมันยาว
เออเอาเอาเอา เอาเชื่อมเป็นโซ่ดึงเอาไว้ได้
อ๋อดึงไว้
แม่
ตะขอดึงไว้
แม่ ดึงไว้เพราะว่าเอากระบะนี้ออกแล้วไม่มีตัวล้างกันแล้ว
อ่า
เราต้องเป็นโซ่ดึงไป นี่แล้วว่าผมเชื่อมแบบ เชื่อม
เชื่อมเป็นแบบเชื่อมเชื่อมแบบฝัง
อืม
มันจะแข็งแรง
โอ้เล็กจะขึ้นเนาะ ราคาเลย
วันก่อนขึ้นอีกแล้ว
แย่ ขึ้นอีกแล้ว
แม่วันก่อนขึ้นอีกแล้ว
ไอ้พวก